ผู้ทรงเมตตาเสมอ เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายอับดุลลาติฟซียง ในนามของประธานกรรมการมูลนิธิอัสสลามเบตง ตลอดจนคณะกรรมการมูลนิธิอัสสลามเบตง กรรมการที่ปรึกษา คณะคณะกรรมการมัสยิดดารุลฟุรกอน และคณะกรรมการฝ่ายจัดโครงการ ขอขอบคุณ ท่านอุดรน้อยทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ โครงการธารน้ำใจสู่อัสสลามเบตง ถือเป็นโครงการหนึ่ง ภายใต้มูลนิธิอัสสลามเบตง ที่ได้ก่อตั้งขึ้น จากความร่วมมือของบรรดาผู้นำมุสลิมในพื้นที่อำเภอเบตง ได้แก่ ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน ข้าราชการ นักธุรกิจ ครูสอนศาสนา นักกิจกรรม และพี่น้องมุสลิมที่มีอุดมการณ์และแนวคิดในการพัฒนาสังคมมุสลิมเบตง สู่อนาคตที่ดีและเข้มแข็ง ซึ่งได้มีมติเห็นชอบให้จัดโครงการธารน้ำใจสู่อัสสลามเบตงขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมงบประมาณ จัดซื้อที่ดินวากัฟในราคาประมาณ เก้าล้านบาท เพื่อเปิดทางเข้าสู่มัสยิดดารุลฟุรกอน รองรับยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กร มุสลิมให้เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่และฟื้นฟูระบอบชีวิตอันดีงามแห่งอิสลามในพื้นที่ใจกลางเมืองเบตง อาทิเช่น สำนักงานมูลนิธิอัสสลามเบตง มัสยิดดารุลฟุรกอน ห้องประชุม ศูนย์การศึกษาอิสลามสำหรับเยาวชน และบุคคลทั่วไป ตลอดจนจัดเป็นที่พักราคาถูกสำหรับผู้เดินทาง การการดำเนินงานโครงการธารน้ำใจสู่อัสสลามเบตง ได้จัดขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งวัน คือวันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้คือ หนึ่ง กิจกรรมปั่นจักรยานรอบเมืองเบตงเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ สอง กิจกรรมออกบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าจำนวน ห้าสิบ บูธ สาม กิจกรรมซุ้มอาหารเพื่อระดมทุน จัดซื้อที่ดินวากัฟ จำนวน สิบห้า ซุ้มอาหาร สี่ กิจกรรมบรรยายพิเศษซึ่งได้รับ อนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยฟาตอนีจังหวัดปัตตานี และสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม White Channel และ ห้า กิจกรรมระดมงบประมาณเพื่อซื้อที่ดินวากัฟเปิดทางมัสยิดดารุลฟุรกอนซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของโครงการ การจัดโครงการดังกล่าวใช้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนดังนี้คือ หนึ่ง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สาม ที่ว่าการอำเภอเบตง สี่ เทศบาลเมืองเบตง ห้า เทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์ หก องค์การบริหารส่วนตำบลยะรม เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะเมเราะ แปด องค์การบริหารส่วนตำบลไอเวง เก้า สถานีตำรวจอำเภอเบตง สิบ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ห้า สิบเอ็ด สหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟาน สิบสอง สหกรณ์บีนาจำกัด สิบสาม มหาวิทยาลัยฟาตอนี สิบสี่ โรงเรียนเบตงวีระราชประสาน สิบห้า โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองเบตง สิบหก ร้านไบ มอเตอร์เบตง สิบเจ็ด ร้านเบตงมินิมาร์ท สิบแปด โรงแรมเบตงไฮแลนด์ สิบเก้า บริษัท เอช อาร์ ดี ยี่สิบ กลุ่ม islam nara ยี่สิบเอ็ด องค์กรยาบิน ยี่สิบสอง ชมรมมุสลิมเบตง ยี่สิบสาม กลุ่มเพราะเราคือเรือนร่างเดียวกัน ยี่สิบสี่ ชมรมมุสลิมะอัสสลามเบตง ยี่สิบห้า มัสยิดกลางเมืองเบตง ตลอดจนประชาชนชาวมุสลิมในอำเภอเบตง ซึ่งในนามของคณะทำงานจัดโครงการ ต้องขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านนายอำเภอเบตง ท่านดำรงดีสกุล ท่านประธานจัดงาน ธารน้ำใจ อัสสลามเบตง ท่าน เชคลีดอ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ ช่องไวชนอนซึ่งพวกเรารู้จักกันดี ท่านอาจารย์ซิดดิกมวลไซด์ ท่านที่มาไกลก็คือ อดีตสจ ที่สตูล ท่านอามีน ท่านดาโตะ ท่าน อิหม่ามประจำมัสยิดกลางท่านอาจารย์มัสลัน ท่าน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลเทศบาลทางฐานน้ำทิพย์ ท่านอดีตรองนายก เทศบาลเมืองเบตง และต้องขออภัยนะครับที่เอ่ยชื่อทุกท่านไม่ ครบถ้วน ท่านผู้มีเกียรติมุสลิมีนและมุสลิมะ ที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่มา ร่วมงานผมถือว่ามาร่วมงานกับ พี่น้องประชาชนชาวเบตงในงานที่เราเรียกว่า ธารน้ำใจสู่ อัสสลามเบตง ซึ่งการเปิดงานผม คิดว่า เมื่อตะกี้ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมาเปิดงานโดยการอัญเชิญอัลกุรอาน ที่เป็นธรรมนูญชีวิตของพี่น้องมุสลิม และก็เป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติ ได้เปิดงานเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ผมก็ถือโอกาสนี้มา พบกับพี่น้องประชาชน ในฐานะที่เป็นรองพ่อเมืองจังหวัดยะลาที่ ทีมงานซึ่งท่านประธานจัดงานวันนี้และทีมงานได้ไปพบกับผมที่ศาลากลางจังหวัด ได้บอกว่าท่านรองอุดรช่วยมางานนี้ด้วยนะมาพบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ เพื่องานดีๆงานสำคัญอย่างนี้เป็นการซื้อที่ดินวากัฟให้กับมัสยิดดารุลฟุรกอนของเราที่เบตงแห่งนี้ เป็นที่ดินทางเข้าเมื่อกี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับได้คุยกับทางเชคลีดอและก็ทางทีมงานที่กรุงเทพว่าที่ดินที่ซื้อเนี่ยราคาตารางวาละเท่ากับที่สุขุมวิทเลยนะ ตารางวาละ สี่หมื่น กว่าบาทเท่ากับตารางวา ที่ดินที่สุขุมวิทกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีความราคาค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งต้องใช้เงินถึงเก้าล้าน แต่อย่างไรก็ตามจากการกล่าวรายงานของท่านประธานเมื่อตะกี้ ประธานจัดงานบอกว่าทั้งหมดที่ผมนับได้เนี่ยมียี่สิบห้าองค์กร ยี่สิบห้าองค์กรทั้งภาครัฐโดยการนำของนายอำเภอดำรงดีสกุลที่เป็นหัวหน้าตรงนี้เป็นภาครัฐร่วมกับท่านนายกสมยศเทศบาลท้องถิ่นนะครับพ่อค้าประชาชนและองค์กรมูลนิธิโรงแรม ร่วมกันจับมือกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้ได้เงินเก้าล้านเนี่ยมาให้กับทาง ผู้เจ้าของเจ้าของที่ดินให้ได้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อยากจะเรียนกับท่านให้ทราบอย่างนี้ว่า เบตงของเรานั้นมีสิ่งดีๆเยอะ แล้วก็คนเบตงนั้นมีน้ำใจ ผมคิดว่าชาวเบตงร่วมกันไม่มากหรอกครับคนละประมาณห้าร้อยบาท นะครับได้จำนวนเยอะแล้วแต่ไม่ใช่บางคนนี่ห้าร้อยบาทนะครับบางคนพันหนึ่งบางคนห้าพันบางคนถึงหมื่นบาท อัลฮัมดุลิลละห์ มีไลน์เข้ามาที่ผม ผมก็เล่นไลน์เช่นเดียวกัน ผมก็เล่น เฟซบุ๊ก เหมือนกับท่านทั้งหลาย มีไลน์มาที่ผม ว่าอย่างไร เมื่อมนุษย์ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะครับมีไลน์มาบอกอย่างนี้นะครับเมื่อมนุษย์ ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว สิ่งที่มนุษย์ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการทำคืออะไรทราบไหมครับ ก็คือการซอดะกอฮ์ ก็คือการซอดะกอฮ์ ก็คือการทำประโยชน์ให้กับสังคมและเพื่อนมนุษยชาติ และมีหะดีษที่ได้บ่งบอกพวกเราที่เรียนรู้กันมาว่า สามสิ่งเมื่อลูกหลานอาดัมได้ตายลงไป สิ่งนั้นก็คือหนึ่งในเรื่องของ ลูกที่ซอเลห์ สิ่งที่สองก็คือในเรื่องของวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ สิ่งที่สามก็คือในเรื่องของวะกัฟ ยะริยะห์ วันนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อัสลามของเรามูลนิธิของเรานั้นต้องการที่จะให้ท่านนั้นได้เป็นมือบน อยากจะให้ท่านนั้นได้เป็นมือบนสิ่งที่ออกไปจากตัวเราเพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิอัสลามเพื่อซื้อที่ดินวะกัฟวันนี้นั้นก็คือนั่นแหละคือของเราพี่น้องครับ ผมอยากจะกระซิบดังๆกับมุสลิมะที่น่ารักทั้งหลายกับมุสลิมีนที่เคารพครับ ว่าสิ่งที่เราวะกัฟไปแล้วนั่นคือของเราครับ นั่นคือของเราอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเหมือนของผมเนี่ยนะครับมีเงินอยู่สี่ห้าพันบาทในกระเป๋าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นของผมหรือไม่อย่างไร เพราะยังไม่ได้ใช้จ่ายไป ตักเดรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมได้กลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์วันใด สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าผมหรือนาฬิกาที่ผมใส่นั้นก็ตกเป็นมรดกที่จะต้องแบ่งเป็นตามสัดส่วนตามฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นวันนี้ผมขอเรียกร้อง วันนี้ผมขอเชิญชวน วันนี้เราจะต้องสร้าง มัสยิดฟุรกอนของเรา ดารุลฟุรกอนของเราด้วยมือของพวกเราเอง ด้วยการบริจาคคนเล็กละน้อยนะครับเพื่อให้ครบเก้าล้านเพื่อให้ประธานจัดงานและกรรมการจัดงานนั้นได้ นำเงินที่เราบริจาคไป ให้กับเจ้าของที่ดิน ตามความประสงค์ต่อไป ผมขอเวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีที่จะเรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบในเรื่องของกิจกรรมของทางเบตงของเรา ท่านก็อยากจะทราบข้อมูลจากผมว่า เห็นท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมาเบตงบ่อย เห็นท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมาขับเคลื่อนในเรื่องของ โครงการใหญ่ๆอย่างเช่นโครงการสนามบิน อย่างเช่นโครงการสายสี่หนึ่งศูนย์ อย่างเช่นโครงการด่านเบตง อย่างเช่นในเรื่องของทะเลหมอก อย่างเช่นในเรื่องของการจัดระเบียบ พี่น้องครับ ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องว่า ยุคนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้ โดยการนำของนายอำเภอเบตงของเราที่มาเป็นหัวเรือใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้ พี่น้องทำงานได้อย่าง ดียิ่งและประสานงานกับนายอำเภอเบตงได้ตลอดเวลาเพราะนายอำเภอเบตงนั้นเป็นคนที่ เรียกง่ายใช้สอยได้ทุกเวลาทุกนาที และข้อมูลสำคัญที่อยากจะเรียนกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพว่า เรื่องที่ดินสนามบินในฐานะที่ผมเป็นประธานจัดซื้อที่ดินสนามบินในขณะนี้จัดซื้อเรียบร้อยแล้ว และสามารถสร้างสนามบินได้เลย มีเหลืออยู่ไม่ถึงสิบราย ที่ไม่ขายให้กับทางราชการ แต่ขณะนี้ ทางกำนันยะรมก็ดีทางสมาชิกอบต.ที่ยะรมก็ดีหรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ดีกำลังเคลียร์ประสานงานกันอยู่ งบประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน อนุมัติเรียบร้อยแล้วจากครม.และจะเริ่มสร้างเมื่อไหร่ ที่เขาวางแผนเอาไว้นั้นก็คือว่าจะเริ่มสร้างประมาณ ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ การจัดซื้อจัดจ้างทำอยู่ที่กรุงเทพ เรา คิดว่าสนามบินจะแล้วเสร็จโดยผู้อำนวยโดยอธิบดีกรมท่าอากาศยานได้ให้สัมภาษณ์ว่า สนามบินเบตงจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ อีกสามปีต่อไปนี้ชาวเบตงสามารถใช้สนามบินแห่งนี้ได้ จะบินจากที่นี่ไปกรุงเทพจะบินจากที่นี่ไปปีนังจะบินที่นี่ไปกัวลาลัมเปอร์จากบินที่นี่ไปหาดใหญ่แล้วแต่ว่า ทางราชการจะกำหนดเส้นทางบินอย่างไร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับผมได้ คุยกับท่านนายอำเภอเมื่อตะกี้ว่าด่านเบตงของเราขณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวเบตงได้ และเมื่อตะกี้ ท่านนายอำเภอรายงานให้ผมทราบว่ามีเงินอยู่สองล้านที่เราขาดอยู่ห้าล้านเนี่ยนะครับ ขณะนี้เราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาเพื่อเติมให้เต็มในเรื่องของด่านเบตงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนของเรา เข้าสู่ เอ ซี ได้อย่างสง่างาม หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเบตงแต่ผมไม่ รบกวนเวลาของอาจารย์มัสลัน น้องรักผมมากนักเพราะต่อไปนี้เวลา ช่วงที่ต่อจากผมนั้นอาจารย์มัสลันซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนีจะมาบรรยายให้กับพวกเราฟังและคืนนี้จะมี ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ อิสมาอิลลุฟี ท่านอาจารย์จากกรุงเทพโดยการนำของท่านเชคริดอ และอาจารย์อีกหลายท่านจะมาพบกับพวกเรา ต้องขอขอบคุณทาง ท่าน รองผู้อำนวยการภาสกรแก้ววิชิต รักษาการในตำแหน่งในขณะนี้ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเบตงวิราชประสานที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้อำนวยความสะดวกในการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง ขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทางตำรวจ ทางอาสาอสจ ทางทหารทางหน่วยรักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนาย ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือร่วมใจสู่ธารน้ำใจ สู่อัสสลามเบตงของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานให้งานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอดุอาให้พวกเรานั้น ได้พบกับความสิริมงคล ได้พบกับในเรื่องของความดีงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์และขอให้มีอีหม่านเพิ่มขึ้นและมีอามานที่ซอเลห์ทุกคนนะครับ ผมขอเปิดงานณบัดนี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์